สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ของปลอมนะคะ เป็นว่านลูกไก่ค่ะ เป็นว่านลูกไก่นะคะ ดูนะคะ ดูชัดๆเลย เหมือนขนไก่มาก แต่จริงๆเป็นพืชค่ะ มหัศจรรย์มากเลย อ๋อมาตั้งนานเพิ่งเห็นนะคะ ขออนุญาตเจ้าของร้านถ่ายหน่อยนะคะ นี่ว่านลูกไก่ค่ะ มีเยอะมากเลย แปลกมากๆเลยค่ะ ขนเขินอะไรเหมือนสัตว์เลยนะคะ แต่จริงเขาเป็นพืชค่ะ ดูนะคะ เยอะมากเลย โอ้โฮ ขอบคุณเจ้าของร้านค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สุดยอดมากๆเลย โอ้โฮ ว่านลูกไก่ ว่านลูกไก่ อันนี้สนามหลวง2นะคะ วันนี้เป็นวันที่เขาออกบูธ ขายต้นไม้กัน มาเจอต้นไม้นี่ว่านลูกไก่สุดยอดค่ะ เพิ่งเคยเห็นสวยมากเลย ดูนะคะ แต่ละต้นมันเหมือนขนสัตว์หรือว่าเหมือนของปลอมจริงๆเขาเป็นต้นไม้ค่ะ น่ะเขาขายได้แล้วค่ะ คนสนใจเยอะมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นว่านมงคลโชคลาภก็ตามความเชื่อนะคะนี่ก็สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก